อินเทอร์เน็ตไม่ได้มีผลต่อการบินใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าสัญญาณ จี พี เอส เนี่ยมันรับที่ตัวรีโมทไม่ได้รับผ่านเน็ต สัญญาณ จี พี เอส ที่ตัวลำก็เหมือนกันเอ้ยแล้วอินเทอร์เน็ตใช้ทำอะไรหนึ่งครับอินเทอร์เน็ตมีหน้าที่แค่โหลดภาพแผนที่มาซ้อนพิกัดเพื่อที่ให้เรารู้ว่าอยู่ตรงไหน กับอีกอย่างหนึ่งคืออินเทอร์เน็ตมีหน้าที่เชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ของ DJI เพื่อที่จะ backup แปลงที่เราวาดไว้ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำการเริ่มต้นทำการทำรังวัดนะครับโดยการกด start measuring ครับอ่า อ่าเขาจะพูดตาม start measuring เริ่มต้นการทำรังวัดแล้วนะอ่าเราจะเริ่มจากตรงไหน ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นมะม่วงต้นข้างนอกเนี่ยครับนะไป ซี สอง ครับใช่ ครับเขาจะบอกว่าตอนนี้เพิ่ม waypoint แรกสำเร็จแล้วนะครับ จุดต่อไปที่เราจะต้องเดินเนี่ยก็ให้พี่เดินว่าแนวเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราจะเริ่มเริ่มเดินขอบขอบด้านขวานี้ไปก่อนนะครับมาเดินไปตรงนี้เลยก็ได้ แต่พอเราไปถึงตรงนู้นปุ๊บเนี่ยเนื่องจากการปลูกเส้นขอบขวาสุดเนี่ยมันเป็นเส้นตรงใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ไปยืนชิดด้านขวา ไปปักอีกทีนึงเขาก็จะลากเส้นจากชิดขวาไปชิดขวาเลยครับ การดึงพิกัดกลับมาครับมันจะมีประโยชน์ทำให้โดรนเนี่ยบินได้แม่นยำเท่ากับพิกัดเดิมที่เราวาดแผนการบินณวันนี้